เริ่มโหมศึกเลือกตั้งกทมเพื่อไทยเปิดตัวพลตำรวจเอกพงศพัฒน์อย่างเป็นทางการยังกักไม่ลาออกรองผบตรเตรียมควงนายกหาเสียงขณะที่ประชาธิปัตย์เจาะฐานคนเมืองอภิสิทธิ์สุขุมพันธ์ลุยสีลมพรุ่งนี้ เร่งเช็คภาพคอนเสิร์ตเสกเบาหาตัวหัวโจกหลังคุมตัวทำประวัติกว่าร้อยคนนครบาลห้าเสนอล้อมคอกคอนเสิร์ตคาราบาว สุโขทัยรถกระบะซิ่งสยองชนประสานงารถขนคนงานเสียชีวิตถึงสิบเอ็ดศพเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง พระเมาสวมวิญญาณอดีตคนขับรถเมล์โดดขึ้นขับรถสายยี่สิบเอ็ดจอดติดเครื่องออกจากท่ารถในวัดคูสร้างสมุทรปราการตำรวจสกัดจับเบื้องต้นตั้งข้อหาลักทรัพย์รถสาธารณะ เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันอังคารนะฮะข่าวข้นคนเนชั่นมาพบกับท่านวันนี้มีข่าวหลายข่าวซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับแต่ก็เกิดขึ้นในบ้านเราพร้อมๆกันหลายข่าวก็เป็นข่าวระดับ เป็นเป็นคดีนะครับอย่างข่าวที่ค่อนข้างจะน่าตกใจนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ข่าวใหม่สำหรับการลักขโมยข้าวเปลือกของชาวนานะครับแต่คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ทางตำรวจชุดสืบสวนและชุดปราบปรามอาชญากรรมนอกเครื่องแบบที่สภ.ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบหาหลักฐานที่บ้านผู้เสียหายคือบ้านของนางวอนเพ็งพลานะฮะอายุ สี่สิบห้า ปี ถูกคนร้ายลักข้าวเปลือกนะฮะข้าวเปลือกเจ้าไปจากยุ้งข้าวที่ห่างจากตัวบ้านประมาณสัก เจ็ดสิบ เมตรนะครับ คือ ยุ้งข้าวก็อยู่ห่างไปเก็บข้าวไว้ในนั้นนะฮะแล้วก็มีข้าวอยู่ประมาณสักสามตันกว่านะครับและข้าวเปลือกเหนียวอีกประมาณสองตัน คนร้ายเนี่ยใช้เวลากลางคืนตัดรั้วลวดหนามเข้ามาทางหลังบ้านแล้วใช้ครีมตัดกุญแจยุ้งลักข้าวไปจนไม่เหลือนะฮะมีเพียงรอยล้อรถเป็นหลักฐานโดยไม่มีเบาะแสอื่นเลยนะครับนางวอนบอกว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มากจากการทำนามาสี่สิบไร่ลงทุนไปกว่า สามหมื่น บาท ได้ข้าวมาก็ไม่ต้องการขายเพราะต้องการเก็บไว้สีกินเลี้ยงกันในครอบครัวและส่วนหนึ่งจะใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปีต่อไปนะครับไม่คิดว่าจะโดนลักขโมยมารู้ตัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาจะไปตักข้าวมาสีกิน ก็เลยรู้ว่าข้าวถูกขโมยไปเกือบจะหมดยุ้งฉางครับ ทำให้หมดหวังหมดกำลังใจที่จะมีข้าวกินรวมทั้งขาดพันธุ์ข้าวปลูกที่จะใช้ในทำนาในปีต่อไปด้วย
ครับ
นะฮะ
อืม
รวมแล้วก็ประมาณ ห้าตันนะฮะก็มีข้าวเปลือกเจ้า สาม ตันข้าวเปลือกเหนียวอีกสองตันนะครับนี่ฮะขณะที่นางวันดีหงอุดรชาวนาอีกคนหนึ่งนะครับที่โดนลักข้าวเปลือกเจ้าไปเหมือนกันอันนี้โดนไปสี่สิบกระสอบปุ๋ยประมาณตันครึ่งนะครับก็บอกว่ารู้สึกหมดหวังกับชีวิตเพราะจากนี้ไปจะไม่มีข้าวกินทำนาได้เพียงปีละครั้งเท่านั้นก็อยากหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตัวคนร้ายให้ได้เพื่อจะได้ข้าวคืนมานะครับ
อืม
นี่เป็นคดีสองคดีของชาวบ้าน
ครับ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเหล่าล้อนะฮะนายพงษ์พัฒน์สุขวันดีก็บอกนะครับว่าพอรู้ว่า มีชาวบ้านในหมู่บ้านมาแจ้งว่าโดนลักไปสองราย ตัวผู้ใหญ่บ้านพงษ์พัฒน์ก็รีบประชาสัมพันธ์แจ้งให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนทราบเลยนะฮะแล้วก็เฝ้าระวังการขโมยข้าวนะครับก็ประกาศเลยนะครับ
ครับ
ตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านพอประกาศเตือนเสร็จแล้วก็กลับไปนะฮะที่บ้านตัวเองไปตรวจสอบยุ้งข้าวของตัวเองข้าวของผู้ใหญ่บ้านพงษ์พัฒน์โดนขโมยไปห้าสิบเจ็ดกระสอบ
โดนด้วย
โดนด้วย
อืม
เตือนลูกบ้านแต่ของตัวเองก็โดน
เตือนลูกบ้านเสร็จแล้วกลับบ้านไปดูยุ้งข้าวตัวเองเรียบเลยนะฮะประมาณสองตัน
โอ้ โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้านโดนไปประมาณ สี่หมื่น บาทครับ
ครับ
นี่ฮะสามเจ้าสามรายนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เกือบเกือบสิบตัน โอ้โหนี่ฮะขโมยข้าวนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนร้ายรายเดียวกันอันนี้ที่ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
นี่ฮะ ก็ทางตำรวจต้องเอามาคืนให้ได้นะฮะ หรือไม่งั้นก็ต้องแจ้งให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษของคุณธาริศเพ็งดิตควรที่จะมาดูเรื่องนี้เลย
กรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยเหรอ
อืม
ถูกต้อง
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขา
ผมว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยอย่าไปดูเรื่องอะไรบริจาคเงินเข้าพงเข้าพรรคอะไร
เออ
นี่มาดูเรื่องนี้แหละ เรื่องนี้แหละที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยควรจะลงมาดูนะฮะ
เรื่องใหญ่เลย ครับ
คือโอ้โหขโมยสิ่งของของชาวนาทรัพย์สิน <coughs> เข้าเปลือกของชาวนาไปหมดเนี่ยมันสิ้นมันสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะฮะ
อืม
อืม
ไม่ต้องไปกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ต้องไปไล่จับหนังโป๊หนังอะไรโอ้ปล่อยให้เป็นตำรวจท้องที่เขาว่าไป
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นคดีการเมืองมากนะฮะ นี่มาเล่นข่าวนี้เนี่ยฮะ ควรจะมาดูคดีข่าวนี้นะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ระดับชาวบ้านเลยนะเนี่ย
อืม
อืม
ถูกขโมยข้าวไปมันแย่พอๆกับเรื่องอะไรไหม
เรื่องอะไรฮะ
แย่พอๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่ที่สามโคกปทุมธานีตอนเช้าวันนี้
ครับ
นะฮะ เป็นเรื่องที่คนพิการคนหนึ่งชื่อคุณวินัยภูลสวัสดิ์นะฮะ
อืม
พิการก็คือขาลีบ ขาลีบเวลาจะเดินไปไหนก็ต้องใช้ไม้เท้าเดิน
อืม
นะฮะปรากฏว่าเช้าวันนี้คุณวินัยภูลสวัสดิ์ ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าคือเขามีอาชีพขายลอตเตอรี่ออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณสักตีห้าเศษๆนะฮะ แล้วก็ที่ตัวเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท
ครับ
แล้วก็ลอตเตอรี่อีกแปดสิบใบ ก็เดินออกจากหมู่บ้านเพื่อจะไปที่ถนนใหญ่
อ่า
จะขึ้นรถไปที่หน้ากองสลากนะครับจะไปซื้อลอตเตอรี่มาเพิ่มเพื่อที่จะเอามาขาย ระหว่างเดินอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยฮะมาถึงกลางซอย เก้าทับสี่ ถึง เก้าทับห้า ปรากฏว่าเดินเดินอยู่มีคนย่องมาข้างหลัง
อืม
ใช้ไม้ตีที่ท้ายทอยจนคุณวินัยเนี่ยสลบไปเลยพัวเดียวเนี่ยล้มลงไปแล้วก็สลบไปเลย แล้วก็เอาเงินในกระเป๋าของคุณวินัย สองหมื่น บาทลอตเตอรี่อีกแปดสิบใบรวมแล้วก็ประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาท
อืม
แล้วหนีหายไปเลยนะครับวิ่งเข้าไปที่ในซอยหมู่บ้าน นี่นะฮะจนกระทั่งทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาเห็น แล้วก็พาคุณวินัยเนี่ยส่งโรงพยาบาลปทุมธานีหมู่บ้านกฤษณาสองนะฮะ
อืม
หมู่บ้านกฤษณาสองแถวตำบลกระแชงอำเภอสามโคกปทุมธานี ดูสิฮะ คนพิการเนี่ยมันยังทำ
อืม
อืม
คือย่องมาข้างหลังเนี่ยย่อมเห็นอยู่แล้วว่าเขาพิการขาลีบพอเดินแล้วต้องใช้ไม้เท้านะฮะปรากฏว่ามาถึงตีเลย
ใช่
เราเอาลอตเตอรี่ไป
โอ้โหไม่เสียเวลาพูดไม่เสียเวลาอะไรเลยฟาดเลย
เอาเงินไป โอ้โห
โหดเหี้ยมมากนะฮะ
อืม
คอหักตายได้กะโหลกยุบได้นะฮะ
อืม
กับคนพิการเนี่ย
ครับ
สมมตินะถ้าคุณไปแย่งเขาเนี่ยเขาก็วิ่งไล่ไม่ทันแล้ว
ตำรวจ ก็ได้อยู่ดีแหละ
ก็ได้อยู่ดีโอ้โหนี่ไปตีเขาเลย
นี่ไปตีเขาด้วยนะฮะ นี่นะฮะก็อันนี้ทางทางตำรวจที่สามโคกสภ.สามโคกต้อง ต้องจับให้ได้นะฮะ โอ้โหจิตใจมันมันมันเลวร้ายยิ่งกว่าโจรธรรมดา
อืม
แล้วก็มี คดีที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกคดีนะฮะอันนี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ต
คดีอะไรฮะ
นะครับในสภ.วิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต ชาวบ้านแถบนั้นบอกว่ามีคนขโมยพุ่มผ้าป่าต้นผ้าป่า
อุ้ย
ที่ชาวบ้านเขาตั้งเอาไว้ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แล้วแบงค์ติดอย่างเงี้ยเหรอ
แบงค์ติดนั่นแหละฮะ
อืม
ตามร้านขายของชำ
เออเออ
มันจะมีนะฮะก็ร้านนี้อยู่ที่ริมถนนวิรัตหงหยกตำบลวิชิตนะครับ ทางด้านของชาวบ้านเนี่ยบอกว่ามีพระรูปหนึ่ง มาขอเข้าห้องน้ำในร้านขายของชำร้านนี้นะฮะเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วพอออกมานะฮะพระรูปนี้ คว้าพุ่มผ้าป่าที่ตั้งไว้อยู่หน้าร้านหนีไปเลย หิ้วต้นผ้าป่าหนีไปเลยหนีไปเลยฮะ
อุ้ย
แล้วชาวบ้านกับชาวบ้านก็ไปแจ้งความนะฮะแล้วก็รีบออกไปค้นหาไปเจอพุ่มผ้าป่าและถังพลาสติกสีเขียวเนี่ยถูกทิ้งไว้ในป่าหญ้าริมถนนสาย วิรัตหงหยกนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ไกลเท่าไหร่ เจอแต่ถังแต่ไม่เจอซองผ้าป่าแล้วนะครับ
อ้าว
แล้วก็ยังมีชาวบ้านช่วยกันตอนหลังนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันควบคุมตัวพระสงฆ์ได้รูปหนึ่งนะฮะอยู่ริมถนนสายนี้ พระรูปนี้ชื่อพระบุญมีครับบวชเมื่อปีสี่สองที่วัดโพตานอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิพร้อมกับซองเปล่าผ้าป่าแปดซองมีเงินสดพันกว่าบาทซุกซ่อนอยู่ในอังสะก็ควบคุมตัวมาสอบสวนเบื้องต้น ตอนที่ถูกจับพระนั้นก็ยังปฏิเสธ
อืม
นะฮะแต่ตำรวจก็ ก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
เป็นพระขโมยพระป่าโอ้โห
แต่ละเรื่อง เริ่มมานี่แต่ละเรื่องไม่น่าเกิดทั้งสิ้น
ครับ
อ่า
นะฮะ
เดี๋ยวเราพักกันก่อน
ครับ
นะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมายังมีอีกหลายเรื่องนะครับ
ครับ
ครับ
ช่วงหน้าครับ
เชิญครับ